วันนี้มีข่าวดีมาบอกพ่นกันสนิมแบบเนียนๆ ข่าวดีที่บอกนะครับพ่นกันสนิมแบบเนียนๆนะครับอันดับแรกก่อนเลยก็คือรถที่ยังไม่ได้พ่นกันสนิมมาเนี่ยผิวจะค่อนข้างเรียบถึงแม้ว่าเป็นสนิมก็แล้วแต่นะครับเราทำการพ่นกันสนิมแบบนี้ ทุกจุดครับเราจะห่อนะครับเราก็จะกัน นะครับให้มันเป็นออกเดิมๆหมดเพราะคันนี้เป็นโช้คแต่งมานะครับก็อยากให้มันสวยอยากให้มันเนียนเดี๋ยวเราไปดูตอนพ่นครับว่าออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงครับครับตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการพ่นนะครับเราจะเน้นพวกตามตะเข็บนะครับรอยต่อนะครับจะเอาให้มันแบบว่าให้เนียนให้กบหมดที่สุดให้มีความหนาด้วยครับเพื่อความคงทนในการที่ว่าสนิมเกิดช้าหน่อยนะครับ
ตัวในคน
สีที่เราใช้นะครับตัวนี้ลักษณะจะออกเป็นแบบว่าดำมันๆหน่อยนะครับเนียนนะครับแล้วก็ดูเขาเรียกว่าวัยรุ่นหน่อยดูไม่เหมือนสมัยก่อนที่เป็นหนาๆนะครับต้องการโชว์ช่วงล่างครับชุดนี้เลยครับต้องจัดครับ เป็นไงบ้างครับพ่นกันสนิมแบบเนียนๆครับไม่หนาครับแล้วก็ สวยงาม เขาเรียกว่าเรียบบางนะครับมีความมันนะครับ นี่ครับด้านเพลาท้ายครับ นี่ แหนบเราก็จะพ่นหมดเลยนะครับ แหนบ แคสซีด้านบนครับ นี่ครับมาดูด้านข้างครับซุ้มหลังตัวนี้แคสซีตัวนี้จะโชว์มากเลยครับ เราก็จะเน้นเป็นพิเศษครับตัวนี้ เลขตัวถังเราก็จะแปะไว้ครับ
Okay.
เดี๋ยวเราจะลอกออกนะครับฝาดำนะฮะเราก็พ่นออกนะฮะสังเกตได้ว่าจะเป็นสีออกดำกึ่งเงาหน่อยนะครับนี่ครับค่อนข้างล้างง่ายด้วยครับ ในความลื่นของเขา เรามาดูด้านหน้าครับ จุดที่โชว์ที่สุดนะครับนี่ฮะโช้คเราก็จะห่อไว้ครับ สีที่เป็นสีดำเราก็จะเก็บ นะฮะหมดเลยครับทั้งปีกนกด้านล่างนะครับตัวนี้ที่จะค่อนข้างเป็นสนิมบ่อยๆนะครับ แล้วก็พวกตัวนี้จะมีกันแข้งอยู่นะครับเราก็ถอดกันแข้งออกมานะครับแล้วก็พ่นด้านในให้เรียบร้อยนะครับพ่นกันสนิมแบบนี้นะครับแบบโชว์ช่วงล่างนะครับแบบวัยรุ่นดีกว่า ใครชอบแบบนี้ก็ทักมาได้ครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0919156545 อีกเบอร์นึงครับ084ครับ144 1991ครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าใช้เวลาการพ่นแบบนี้นะครับต้องมี1วันเต็มนะครับผมโทรมาสอบถามได้ครับขอบคุณครับ กดแล้ว